สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหม้อทอดนะคะไร้น้ำมัน ซึ่ง2ตัวนี้ก็วางอยู่แล้วให้เพื่อนๆนะคะได้เลยโฉม หลังจากที่เรานะคะเห็นคอมเมนต์จากหลายๆคอมเมนต์ของเพื่อนหลายคนอยากรู้ว่าการเปรียบเทียบระหว่าง Haier ตัวนี้นะคะ น้องตัวนี้กับพี่ Philips ตัวนี้นะคะ ตัวไหนนะคะเขาจะแบบข้อดีข้อเสียหรือว่า เป็นการตัดสินใจสำหรับเพื่อนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อหม้อทอดตัวใหม่นะคะสำหรับยุคโควิดของเรานะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยเนาะตัวนี้นะคะจะเป็น ยี่ห้อ Philips ค่ะ ตัวนี้น้องจะมีลักษณะสีดำล้วนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ อย่างคลิปก่อนที่เราเพิ่งรีวิวไปก็ประมาณเกือบการใช้งานประมาณ1เดือนนะคะ ตัวนี้ขนาด 4.1 ลิตร ส่วนตัวนี้นะคะ ข้างๆกันนี่ก็จะเป็นตัว Haier นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่เพราะอะไร เพราะตัวนี้ที่เราเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนนะคะ เป็นตัวแรกที่เราตัดสินใจซื้อเมื่อ1ปีที่แล้วก็เราซื้อจากร้านในชูปี้นะคะ ประมาณวันที่ 6 มกรานะคะ จนวันนี้ก็ 22 มกราแล้วก็ประมาณ 1 ปีกับไม่กี่วันนะคะ ตัวนี้ก็มีขนาดที่ 2.5 ลิตรนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเหมือนกัน แต่ก็ตัดสีด้วยสีเทานะคะ เล่นลวดลายสีจากสภาพก็จะเยอะหน่อยนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้เป็นการใช้งานจริงนะคะ ในระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะคะ ตัวนี้นะคะ Haier นะคะจะเป็นรุ่นตัว K25B2 นะคะ แล้วก็ จะให้กำลังไฟอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะ ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าตอนแรกที่เราตัดสินใจซื้อเราก็คิดว่าใหญ่แหละ แต่ทีนี้พอปีนึงเนี่ยผ่านมานะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อ น้องมาใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Philips นะคะ ตัวนี้จะเป็น รุ่น HD 9200/91 นะคะ ตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ถึง 4.1 ลิตร ตัวนี้ 4.1 ลิตร ตัวนี้ 2.5 ลิตร เพื่อนๆดูจากตาเปล่าถามว่าต่างกันไหม ถ้าในความคิดเห็นหรือความคิดส่วนตัวเลยคือแบบมองมาจากตรงนี้คือไม่ต่างกันเลยนะเพื่อน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในนะคะ ให้ดูว่าต่างหรือไม่ต่าง ตัวนี้นะคะ ขอเปิด Haier ก่อนนะ อ่ะ การเปิดนะคะ ตัวนี้สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ อย่างนี้นะคะ แต่ตัวนี้สีเขาจะเหลืองๆแล้ว เหลืองไปทาง เน่าแล้วนะคะ นี่เราก็กดตรงเนี้ย คือเวลาเราออกนะคะ เรากดนี้มาฮะ อ่ะผลักออกมา แทน โอเค อันนี้ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้ อันนี้ขนาด 2.5 ลิตรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัว Philips ค่ะ เปิดเหมือนกันเลย การทำงานการเปิดปิดเหมือนกันเลยนะคะ แทบไม่ต่างเลย เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า2ตัวนี้มีความต่างอะไรกัน แต่ทีนี้ที่เราตัดสินใจซื้อตัว Philips เพราะอะไร เพราะเขาชูว่าตัวนี้ 4.1 ลิตร แล้วก็อย่างที่ต่างอีกอย่างแรกคือขนาดนะคะ ลำดับแรกเป็นขนาด 2.5 กับตัวนี้ 4.1 ลิตรนะคะ แล้วก็กำลังไฟหรือกำลังวัตต์เนี่ย ตัวนี้ให้ตัว Haier นะคะ ให้วัตต์ที่ 1,500 วัตต์นะคะ ส่วนตัว Philips ให้ที่ 1,400 วัตต์ โอเค เดี๋ยวยกขึ้นมานะคะ เปิดปึ้ง นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตะแกรง นี่นะคะ เป็นตะแกรง ข้อเสีย แต่ก็ไม่ถึงกับเสียมาก เวลาที่เราใช้ของหรือแบบทำของเสร็จเนี่ย คือถ้าเราจะยกออกมานะคะ อย่างนี้เนาะ ถ้าเราใส่เข้าไปใช่ไหม เวลาเราทำกับข้าวใส่เข้าไป ถ้ายกออกมาอย่างนี้น้องน้ำมันนะคะ อาจจะไหลตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้ได้นะคะ อันนี้คือข้อเสียที่เห็นเพื่อนๆหลายคนชูว่าเป็นข้อเสียของเขา ระวังไว้ก่อนเนาะ จากนั้นเรามาดูตัว Philips ค่ะ ที่เขาบอกว่ามีขนาดถึง 4.1 ลิตรเลยนะคะ ต่างไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือขนาดจริงนะคะ ขนาดจริงเลย 2.5 4.1 ตรงนี้นะคะ ตัว Haier เนี่ยจะเป็นลักษณะกลม แล้วก็มีรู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 ทั้งขอบด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเห็นชัดๆเลยแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย โอเค แล้วก็ตัวน้องเล็กนะคะ ตัว Philips นะ จะขอบด้านข้างเขานะคะ จะปิดมิดชิดไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างตรงนี้เหมือนกันค่ะ จะมีรูให้น้ำมันออกเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราประกอบอาหารหรือทำพวกหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวหม้อ Haier ที่เราได้มาแรกๆเนี่ยคือใช้งานน้องบ่อยมาก แล้วก็ใช้งานหนักมาก เช่นหมูกรอบ แล้วก็ไก่ทุกวันนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะวิธีแบบไก่เอาไก่เข้าไปเนี่ย แล้วให้เพื่อนดูเลยว่าไก่ตัวไหนนะคะ จะกรอบนอกนุ่มในกว่ากัน อันนี้วัดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยเดี๋ยวจะลองใส่แบบ2ชิ้นดูทั้ง2หม้อว่ามันจะต่างกันไหมขนาด 2.5 กับ 4.1 ซึ่งถ้าเราดูจากตาเปล่าหรือตอนเนี้ยที่ดูแล้วก็ใช้เนี่ยก็ไม่ได้ต่าง อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่าไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แต่เรื่อง เนื้อของชิ้นไก่เนี่ยอันนี้ก็มีความแตกต่างแต่ทั้งนั้นทั้งนี้แล้วแต่เพื่อนนะคะในการตัดสินใจนะคะ ขึ้นกับงบด้วยโอเคค่ะ ลักษณะของหม้อเหมือนกันนะคะเพื่อนคือเขาจะเคลือบเทฟลอนนะคะเหมือนกันเลยแล้วก็อันนี้คือจากการใช้งาน1ปีค่ะเพื่อนเอามาดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะว่าเทฟลอนลอกน้อยมากถ้าเทียบกับ ยี่ห้อก่อนหน้านี้ที่เราเคยรีวิวไปอันนี้การใช้งาน1ปีแล้วก็ ต้องบอกว่าเราทำกับข้าวให้น้องหมาเราเนี่ยทุกวันเช้าเที่ยงแล้วก็เย็น ทั้งน้องหมาด้วยทั้งตัวเราด้วยก็ใช้นะคะใช้ทุกวัน ต่อไปตัวนี้อันนี้คือน้องนะคะจะใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนเนาะกลมๆ1เดือนอันนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ ยังไม่มีรอยอะไรเพราะว่าถือว่าเร็วแต่ว่าขอบตรงนี้เห็นไหมคะสะเก็ดน้ำมันตรงนี้ เหมือนกันนะจะกระเด็นเหมือนกันตรงนี้นะคะ โอเคหลังจากที่เราดูหม้อแล้วเรามาดู หม้อ ข้างในด้านในหม้อนะคะ ด้านในหม้อของตัว Haier นะคะถือว่าน้องเยิน มากเหมือนกันนี่เห็นไหมคะว่ารอยน้ำมันรอยคราบน้ำมันนะคะเต็มเลยนะคะนี่เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ด้านบนจะเป็นขดลวด นี่นะคะ นี่คือคราบน้ำมันที่เขาแบบกระเด็นไปโดนนะคะ จากการสะสมการใช้งานเนี่ยประมาณ1ปีนี่คือคราบ ทำความสะอาดแล้วนะคะก็ คือได้ประมาณนี้ บวกลบไม่เกินนี้อะค่ะ โอเคงั้นเรามาดูตัวนี้นะคะ ขดลวดเหมือนกันค่ะขดลวดแต่น้องยังไม่มี ริ้วรอยอะไรนะคะ แต่ถามว่ามี สะเก็ดน้ำมันรอยน้ำมันอะไรไหมมีค่ะมีเหมือนกัน โอเค เรามาดูด้านหลังของหม้อนะคะ ด้านหลังของหม้อการทำงานหลังจากที่เรา เริ่มทำงานเครื่องเนี่ยตัวของ Haier จะทำงานเป่าลมออกมาแบบตรง ตรงเลยนะคะแต่ Philips ตัวนี้ จะเป่าลมแบบพัดขึ้นไปนะคะพัดขึ้นไปแบบนี้นี่ความแตกต่างนะคะ โอเค เดี๋ยว หลังจากที่เรารู้ คุณสมบัติคร่าวๆของน้องแล้วนะคะ เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป อบไก่นะคะ ย่างไก่ให้ดูว่า น้อง เนื้อของน้องจะฉ่ำตัวไหนจะฉ่ำมากกว่าสำหรับตัว Haier หรือ Philips นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองใส่ไก่แบบ2ชิ้นให้ดูว่าขนาดเนี่ยต่างกันไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราดูคุณสมบัติแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างว่าขนาด 2.5 ลิตรของ Haier กับตัว Philips 4.1 ลิตร จะแตกต่างกันไหม อันนี้เป็นน่องนะคะ ติดสะโพก อันนี้เรามา2ชิ้น เดี๋ยวลองใส่ดูว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นที่2เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าขนาดนะคะ ตัวนี้ใส่ไก่ได้2ชิ้นเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะ ที่สามารถวางพวกลูกชิ้นไส้กรอกอะไรตรงนี้ได้นะคะ ผ่านค่ะไก่2ชิ้น ส่วนต่อไปนะคะ เราหยิบออกมาก่อนเนาะ แล้วก็จะมาใส่ตัวของ Philips นะคะ ที่เขามีขนาดบอกว่าเคลมว่า 4.1 ลิตรนะ อันนี้ก็เป็นไก่ชิ้นเดิมนะคะ ใส่เหมือนกันเลย ชิ้นที่1นะคะ ต่อไปชิ้นที่2โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราใส่ไก่นะคะ ลงไป2ชิ้น เห็นไหมคะว่าพื้นที่นะคะ ถามว่า จากสายตาต่างกันมากไหม ไม่ค่อยมาก แต่ว่าเห็นอย่างชัดว่าเห็นไหมคะว่าตรงนี้ เขามีพื้นที่เหลืออีก เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่เหลือ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เหลือคล้ายๆตัว Haier แต่ถามว่าตัวนี้จะดูใหญ่กว่าจริงค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าเหลือช่องว่างตรงนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ไก่นะคะ อย่างละชิ้นในทั้ง2หม้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นนี้นะคะ ใส่ของ Haier ค่ะ ส่วนชิ้นนี้เราก็จะใส่ของ Philips โดยตั้งไปที่อุณหภูมิ 200 องศาทั้ง2ตัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งอุณหภูมิกันนะคะ เราจะตั้งอุณหภูมิที่ 200 องศาเซลเซียสนะคะ ตัวนี้หมุนไป 200 ตัวนี้ก็หมุน 200 นะคะ ด้วยเวลา 20 นาทีเท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ 20 ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ 20 ปึ๊บ โอเคค่ะ หลังจาก 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ครบ 20 นาทีที่เราตั้งไว้นะคะ เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆที่เราตั้งไว้ 20 นาทีนะคะ ผลปรากฏว่าตัว Philips นะคะ ตัดก่อน ก็คือหยุดการทำงานก่อนถึงเวลาก่อนตัว Haier นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะว่า เนื้อของไก่จะสุกไหม แล้วก็ถ้าสุกแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูตัว Haier ก่อนนะคะ น้องเพิ่งตัดไปเมื่อกี้เอง นี่ค่ะร้อนๆอยู่เลย ปึ๊บ เดี๋ยวดูก่อน นี่นะคะ นี่ อันนี้คือด้านหลังตัวนี้ตัวหนังเขาค่ะ อันนี้ตัว Haier นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Philips นี่นะคะ Philips จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ดูจากหนังนะคะ หนัง2อันเทียบกันได้เลย ตัวนี้จะเป็น Philips ตัวนี้เป็น Haier นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูตัวเนื้อก็ได้ว่าฉ่ำไหม แต่ว่าไม่สุกแน่ๆละค่ะ 20 นาที เดี๋ยวจะเฉาะให้ดู ตัวนี้นะคะจาก Philips ค่ะ ส่งเข้าประกวด นี่ตัวเนื้อแบบนี้ ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ สุกไหมก็สุกแต่ก็ไม่ถึงกับสุก เพราะว่าข้างในเนี่ยอาจจะมีเลือดนิดนึงนะคะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวเรามาดู Haier Haier นี่เลือดออกมาเลยนะคะ น่าจะไม่สุก แต่ว่าเดี๋ยวดูเนื้อนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เลือดยังฉ่ำๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ สัก 180 นะคะ ตั้งอุณหภูมิที่ 180 ประมาณอีกประมาณ 15 นาทีลองดูก่อนนะ แต่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราน่าจะใช้เวลาสัก 180 ประมาณสัก 10 นาทีก็ได้แล้ว เพราะบวกลบไม่เกิน 10 นาทีตัวนี้เนื้อก็ได้แล้วค่ะ แต่ตัวนี้น่าจะนานหน่อย เดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะว่าหลังจากรอบที่2จะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราลดอุณหภูมินะคะ ไปที่ 180 องศา แล้วก็ใช้ระยะเวลาที่ 10 นาทีเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไก่ทั้ง2ชิ้นจะออกมานะคะ แบบไหน นี่ อันนี้ก็น่าจะสุกพอดีนะคะ ฟึบ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ จากหม้อ Haier ค่ะ ส่วนนี้จากหม้อ Philips เข้าส่งเข้าประกวดนะคะ ฟึบ จากที่เราบอกไปนะคะ รอบที่2 ระยะเวลาของหม้อ Haier เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาเยอะกว่าเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหม้อ Philips เนี่ยตัดก่อนหม้อ Haier นะคะ ข้างหลังนะคะ เป็นแบบนี้ ก็มีความฉ่ำเหมือนกันเนาะ แล้วก็นี้นะคะ ตัวนี้ของ Philips ตัวนี้ก็จะแห้งเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเขามีความเหมือนจะสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเฉาะกันดูค่ะว่าเนื้อน้องจะเป็นแบบไหน เนื้อดีเลยค่ะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ฟุยๆออกเลย เนื้อฟุยมาก เนี่ยค่ะ หนังดูเสียงหนังนะคะ กรอบ หนังกรอบเลยนะคะ ดูตรงนี้ นี่ อันนี้จากหม้อ Philips ส่งเข้าประกวดค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูของ Haier นะคะ Haier หนังเขาเนี่ยจะ ถ้าเทียบกับ ตัว Philips จะไม่ค่อยกรอบมากนะคะ จะนุ่มกว่านิดนึง เนื้อก็คล้ายๆกันค่ะ นุ่ม ฉ่ำเหมือนกันนี่ค่ะ เนื้อ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนื้อมีความฉ่ำเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ถือกับว่าแตกต่างกันมากนะคะ กับราคาขนาดนี้นะคะ นี่ 2 ชิ้นไม่เลวเลยค่ะสำหรับหม้อทอดนะคะ Haier นะคะ ที่มีขนาด 2.5 ลิตรนะคะ กับตัว Philips นะคะ ที่มีขนาด 4.1 ลิตร แต่ราคาของหม้อนะคะ ตัวนี้นะคะตัว Haier เราได้มาเมื่อ 1 ปีก่อนราคา 1,590 บาทนะคะ แต่เมื่อกี้เราเปิดไปร้านเดิมที่เราซื้ออยู่ใน Shopee นะคะ เหลือเพียง 1,290 บาทเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัว Philips ตัวนี้เราได้ตอนก่อนปีใหม่ นะคะ เราได้ราคา 2,390 บาทนะคะ เมื่อกี้เราก็เข้าไปดูที่ Power Buy เพราะเราซื้อจาก Power Buy เราก็เห็นราคาก็ขึ้นไปที่ 2,790 บาทนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจว่าจะเอาตัว Haier หรือตัว Philips ดีสำหรับ เรานี่ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันมากกับเรื่องขนาดนะคะ ถ้าอยู่คน2คน สามารถใช้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นกับงบประมาณของเพื่อนในการตัดสินใจเลย แล้วก็เนื้อไก่อะไรเนี่ยก็ฉ่ำเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนนะคะไป เป็นรีวิวเพื่อการประกอบตัดสินใจอีกทีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะต้องไปแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะไว้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ